สวัสดีครับเด็กๆ นะครับ วันนี้ครูยอดก็จะ มาแนะนำนะครับ ขั้นตอนการทำวิธีการ สร้างปลาสวยงามนะครับทำตู้ปลานะครับ จะมีวิธีการสร้างอย่างไรนะครับ เด็กๆไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กรณีที่ถ้าเราเปิด ใช้ โดย ใช้โปรแกรมที่เราลงหนีบในเครื่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Scratch Desktop นะครับ อันนี้คือกรณีที่เราทำในเครื่องเนาะ ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนกรณีถ้าเราทำโปรแกรมออนไลน์นะครับ ให้เด็กๆเข้าไปพิมพ์ที่ URL นะครับ พิมพ์ว่า scratch.mit.edu ตรงนี้นะครับ scratch.mit.edu จากนั้นก็กด enter นะครับ เด็กๆ ก็จะเข้าสู่นะครับโปรแกรมเหมือนกันนะครับจากนั้นก็ให้เด็กๆไปคลิกที่คำว่า create นะครับ คลิกที่คำว่า create ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือคำว่าสร้าง นะครับคำว่าสร้างเพื่อเข้าสู่หน้าต่างของโปรแกรมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือกรณีถ้าเราทำแบบออนไลน์นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ เราก็ปิดไปนะครับอย่างนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ แต่คุณครูยอดจะขอใช้แบบ โปรแกรมที่ลงในเครื่องนะครับไม่แตกต่างกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราได้หน้าต่างนะครับของโปรแกรมมาแบบนี้ ตัวแรกนะครับเราจะไม่เอาตัวนี้นะครับ เราจะไม่เอาตัว sprite ตัวนี้ เราจะทำการ ปิดไปนะครับ จากนั้นให้เด็กไป choose a backdrop นะฮะ choose a backdrop เพื่อเลือกพื้นหลังนะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ underwater นะครับ underwater คลิกเข้ามาครับ ทีนี้มันจะมีอยู่ 2 ฉากหลังตัวนี้นะครับwater 1 หรือ water 2 underwater 1 หรือ underwater 2 ก็ได้นะครับ คุณครูทำอันหนึ่งไปหลายรอบแล้ว ลองเอาเลือกฉาก underwater 2 ก็ได้นะครับ หรือเด็กๆที่มีความสามารถนะครับ ไปหารูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถมา add เข้ามาได้เลยตรงนี้นะครับ upload backdrop นะครับ ก็คือต้องไปเซฟมาก่อนนะครับ ทีนี้เราได้พื้นหลังมาแล้ว ทีนี้เราจะเพิ่ม sprite นะครับ เพิ่ม sprite โดยขั้นตอนแรกเลยเนี่ย เราจะสร้างฟองอากาศ นะครับ เราจะสร้างฟองอากาศขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เด็กๆไปคลิกที่คำว่า choose a sprite นะครับ choose a sprite จากนั้นไปเลือกที่คำสั่ง paint เด็กๆค่อยๆทำตามขั้นตอนเลยนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า sprite 1คุณครูเปลี่ยนใหม่เป็น ฟองอากาศ เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับฟองอากาศ ฟองอากาศ พอเราตั้งชื่อตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมครับ ฟองอากาศเหมือนกัน นะครับสองชื่อนี้มันจะสัมพันธ์กัน นะครับ มันก็จะเป็นฟองอากาศเหมือนกัน นะครับ เป็นฟองอากาศเหมือนกัน จากนั้นนะครับ ตรงนี้เส้นขอบนะครับ เราจะไม่เอา ให้เด็กๆคลิกแล้วเลือกตรงสีแดงๆตรงนี้นะครับ ไม่เอานะครับ เห็นไหมครับ เส้นขอบเท่ากับ0ไปแล้ว ต่อไป fill คือ สีพื้นนะครับ เราเลือกสีพื้นเราก็ไปคลิก คุณครูเลือกเป็นสีขาว คุณครูก็ปรับสีพื้นตรงนี้ให้เป็นสีขาว หรือจะเอาออกนวลๆเทาๆก็ได้นะครับ เด็กๆปรับเอาเนาะตรงนี้ นะครับหรือจะเอาเป็น แบบนี้นะครับ ลองวาดดูก่อนนะครับ ถ้าอยากให้มันกลมเราจะวาดเป็นวงกลมฟองอากาศนะครับ ถ้าอยากมันกลมเราก็ไปคลิกวงกลมก่อน จากนั้นเราก็กดชิปค้างไว้ มือซ้ายกดชิปค้างไว้ มือขวาคลิกเมาส์ที่คีย์บอร์ด กดปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้นะครับฟองอากาศมันใหญ่ไปนะ ถ้าอย่างนี้คือใหญ่ไป คุณครูก็ ลดขนาดลงมาหน่อยนะครับ ลดขนาดลงมาหน่อย ย่อตรงนี้มันย่อขยายได้นะเด็กๆเอามาจับ กึ่งกลางตรงนี้นะครับตรงนี้จะย่อจากตรงนี้หรือจะย่อจากไซส์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ย่อจากไซส์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ ตรงนี้เราปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อได้ฟองอากาศมาแล้วนะครับตรงนี้ถ้ามันยังอยู่ใหญ่ไปก็ย่อลงมาอีกนะครับ เด็กๆสามารถซูมตรงนี้นะครับ ซูมเพื่อปรับให้มันอยู่กึ่งกลางไหมครับกลางทับกลางตรงนี้ โอเคนะครับ เราได้ฟองอากาศมาแล้ว ทีนี้เราต้องการจะเขียนโค้ดให้กับฟองอากาศเห็นไหมครับ มันย่อขยายได้ตรงนี้เนาะ ซูมเข้ามาได้ นะครับ คุณครูก็ทีแรกมันอยู่ตรงที่ costume นะคุณครูก็กลับไปที่เขียนโค้ด ครับเพื่อที่จะเขียนโค้ดให้กับฟองอากาศนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราจะไปที่ Event นะครับ เลือกธงเขียวถูกคลิกมานะครับธงเขียวถูกคลิกมา ฝั่งนี้ อีกอันนึงนะครับ คุณครูไปเลือกที่ Control แล้วไปเลือกที่ when I start at a cone มันจะอยู่สองฝั่ง อันนี้คือหัวกับหัวนะครับ หัวกับหัวตรงนี้นะ คุณครูจะเซตฝั่งขวาก่อนนะครับเซตฝั่งซ้ายก่อนสิ เอาเมื่อธงเขียวก่อนนะครับ เมื่อได้ธงเขียวเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปใส่ forever นะใส่ forever ใส่ forever ตรงนี้ใส่ forever โดยให้มันทำซ้ำตลอด จากนั้นก็ไปเลือก นี่ครับ create clone of myself หมายความว่าให้มัน cloning ตัวเองนะเลือกตรงนี้ create clone of myself มันอยู่ใน control นะครับ เด็กๆก็เลือกมาต่อ เอาไปใส่ใน forever ตรงนี้นะครับใส่ใน forever จากนั้นนะครับทุกๆ 0.2 วินาทีเราจะโคลนออกมา ดังนั้นเราก็ไปเลือก wait มาต่อ wait อยู่ตรงนี้นะครับ 0.2 เราก็ใส่ไปเปลี่ยนจาก 1 เป็น 0.2 นะครับคำสั่งนี้หมายถึงอะไร หมายความว่าทุกๆ 0.2 วินาทีโดยทำซ้ำตลอดเนี่ยมันจะโคลนตัวเองออกมานะครับโคลนตัวเองออกมา ก็คือเป็นลูกกลมๆออกมา ทีนี้พอเราได้คำสั่งแบบนี้แล้วนะครับ create clone of myself when I start a clone เมื่อฉันได้รับให้มันโคลนเราก็ไปกำหนดไซส์ก่อนนะครับครูยอดจะไปกำหนดไซส์ให้เขาก่อน โดยไปเลือกที่คำสั่ง look เลือกที่คำสั่ง look จากนั้นก็ไปเลือก set size to 100 set size to 100 ทีนี้ set size to 100 เนี่ยคุณครูยอดจะใช้วิธีการสุ่มนะครับคุณครูใช้วิธีการสุ่มโดยไปที่ operator เลือก pick random pick random มาต่อตรงนี้เห็นไหมครับคุณครูขยับมานี่หน่อย pick random คุณครูจะสุ่มตั้งแต่ 10% ถึง 60 แล้วกันนะครับ 10 ถึง 60 ถ้ามันเล็กใหญ่เด็กๆสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลอง test โปรแกรมแล้วก็เดี๋ยวมาปรับได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือก motion ไปสุ่มที่ไปเลือกที่ go to random go to random เอามาต่อตรงนี้ จากนั้นเราก็เลือกที่ set แกน y นะครับ เพราะว่าเราจะให้ฟองอากาศเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้นะแนวตั้งแนวตั้ง แนวตั้งก็คือแกน y แนวนอนจะเป็นแกน x ดังนั้นนะครับเราก็ไป set y to -180 มันค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็ปรับให้ใส่ลบ180ลบ180 หมายความว่าเราจะให้มันเริ่มตั้งแต่จุดต่ำสุดนะครับลอยขึ้นมาเลยนะครับจุดต่ำสุดลอยขึ้นมานะครับ เราจะสุ่มตำแหน่งมันด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ repeat until โดยไปเลือกที่ control จากนั้นก็ไปเลือก repeat until มาต่อ นะครับ จากนั้นเราจะใส่ block operator นะครับ ใส่ block operator ที่มีคำสั่งมากกว่า นะครับ มากกว่า จากนั้นให้เราไปเลือก y position ไปที่ motion นะครับ ไปที่ motion ตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่ค่า y position เลือกตรงนี้นะครับ ข้างล่าง y position ถ้า y position มากกว่า 179 เราจะไม่เอาเต็ม 180 นะครับ แกน y ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น 360 ถ้าแบ่งครึ่งก็จะได้ฝั่งละ 180 ทีนี้ถ้าเราเซต 180 เลยมันจะมองไม่เห็นนะครับ เราก็เอาสัก 179 นะครับ รอจนถึง 179 นะครับรอจนถึง 179 จากนั้นนะครับ เราก็ ไปที่คำสั่ง Motion เหมือนเดิมไปเลือก point in direction point in direction ก็คือทิศทางตรงนี้ทิศทางเนี่ยมันก็คือจะเคลื่อนที่ไปทางขวา เราหมุนลูกศรตรงนี้ให้กลับมาที่0องศา หรือใครจะปรับจาก 90 เมื่อกี้พิมพ์ตรงนี้ได้เลยให้เป็น0องศาเห็นไหมครับ มันจะลอยขึ้นข้างบน จากนั้นเราก็ไปที่คำสั่ง move นะครับคำสั่ง move เลยให้มันลอยขึ้นมานะครับmove ทีละ 10 step แต่ว่าเราจะใส่ค่าสุ่มให้มันไปที่ pick random เหมือนเดิมครับ แล้วไปสุ่มตั้งแต่1ถึง10 ในช่อง move 10ใส่ตรงเลข 10 เลยตึ๊บตรงนี้นะครับ จากนั้นเมื่อมันลอยขึ้นมาแล้วปุ๊บนะครับ เมื่อมันถึงตำแหน่ง 179 มันก็จะต้องลบตัวเองออกไป ดังนั้นก็ไปที่ control เหมือนเดิม แล้วไปเลือกตรงนี้ครับ delete this clone delete this clone จากนั้นเราลองกดเล่นดูสิครับว่ามันจะหายไหมลองกด play ดูมันก็จะซูมลอยขึ้นมาเห็นไหมครับซูมลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ เมื่อมันถึงตำแหน่ง ตัวนี้เรายังไม่ได้ซ่อนนะจริงๆเราต้องซ่อนมันก่อนตัวต้นฉบับโอเคลอยไปแล้วซูมเล็กใหญ่ ถ้าสมมติครูบอกว่ามันเล็กไปครูเพิ่มตรงนี้นะจาก 10 ถึง 80% อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทีนี้คุณครูก็ stop ก่อนจากนั้นให้ไปเลือก motion โทษทีครับ ให้ไปเลือกที่ look เมื่อธงเขียวถูกคลิกเราจะซ่อนมันก่อนเด็กๆดูคำว่า show กับคำว่า hide hide แปลว่าซ่อนเมื่อธงเขียวปุ๊บเราจะซ่อนเขาไว้ก่อนซ่อนเขาไว้ก่อน จากนั้นถ้าเมื่อฉันได้รับ when I start at a cone เราค่อยโชว์เราค่อยโชว์แบบนี้ทีนี้ลองกดใหม่ตัวนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับดูนะกด play ปุ๊บเห็นไหมครับจะหายไปแล้วได้ฟองอากาศลอยขึ้นมาตั้งแต่ลบ180 องศาลอยขึ้นมาแน่คล้ายๆกับบั้งไฟพญานาคเลยนะครับ แต่อันนี้มันเป็นสีขาวเนาะเราได้ฟองอากาศลอยขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะสุ่มตำแหน่งโอเค ตรงนี้เราได้แล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะเพิ่มตัวละครนะครับ เพิ่มตัวละครเราก็ต้องไปที่อะไรลูก shoot a sprite shoot a sprite คลิกที่คำว่า shoot a sprite จากนั้นเราไปเลือกที่animal นะครับ ไปเลือกปลามาก่อนตัวแรกคุณครูเลือก fish ตัวนี้เนาะเลือกที่คำสั่ง fish ปลาตัวนี้เป็นปลาการ์ตูนสีส้มตัวนี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่โค้ดให้เขานะครับ เราก็เมื่อธงเขียวถูกคลิกมาเลย เมื่อธงเขียวถูกคลิก จากนั้นเราก็ใส่อะไรครับforever ใส่ forever ใส่ forever ไปก่อน control แล้ว forever แบบนี้ก็ได้ จากนั้นก็ให้เขา move move 10 ถ้า 10 มัน move เคลื่อนที่เยอะไปเราก็เอาสักครึ่งนึงเอา move 5 นะครับ จากนั้นเราก็คำสั่งที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ เมื่อชนแล้วสะท้อนกลับเด็กๆก็ไปที่อะไรลูก motion เหมือนเดิม if on edge bounce ชนแล้วสะท้อนกลับ ในขณะที่ชนแล้วสะท้อนกลับเราก็ต้องไปเปลี่ยนอะไรด้วยครับ เปลี่ยน next costume ให้กับตัวปลาด้วย ตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนแต่เราใส่คำสั่งไปก่อนได้ครับเราไปที่ look นะครับไป next costume จากนั้นเราก็เมื่อ next costume เสร็จนะเปลี่ยนชุดถัดไปของตัวละคร เราก็ไปที่ control อีกรอบนึง ไปเลือก wait นะครับ หมายความว่าเราจะให้มันเปลี่ยนทุกๆ เอาสัก 0.1 แล้วกัน ทุกๆ 0.1 วินาที มันจะเปลี่ยน action ของตัวละครนะครับ ทีนี้เราไปดู action ของตัวละครตอนนี้นะครับตอนนี้ costume ตรงนี้มันมีอยู่ปลาอยู่ 1 2 3 4 ซึ่งมันเป็นคนละอันกัน เวลาที่เรากดเล่นเนี่ยมันก็จะไล่ 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะลบพวกนี้ทิ้งไปก่อนคลิก fish 1 fish 2 fish 3 fish 4 fish 2ลบทิ้งไปให้เหลือ fish A ตรงนี้นะครับเหลือปลาตัวเดียว ทีนี้เราก็ลองกดเล่นดูสิครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปแบบนี้เคลื่อนที่ไปแบบนี้ค่อนข้างช้านะครับ ชนแล้วมันก็จะสะท้อนกลับทีนี้มันกลับหัวไม่ต้องตกใจ เราก็ไปกดอะไรได้เลยลูกซ้ายขวาตรงนี้ก็ได้ หรือไปเพิ่มคำสั่งครูยอดบอกว่าเพิ่มคำสั่งไปเลยคำสั่งบังคับให้เลยว่าให้ชนแล้วให้เป็นซ้ายขวาตรงนี้ก็ไปที่ motion ไป set rotation style เลือก left right เลยนะครับ เลือก left right เลยนะครับ จากนั้นถ้าเรากดอย่างนี้ดูนะเห็นไหมครับ กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วแบบนี้ ตอนนี้ next costume มันยังไม่เปลี่ยนนะลูกนะมันยังเคลื่อนที่ช้าอยู่ตรงนี้เคลื่อนที่ไปถ้ามัน 5 มันช้าไปก็สัก 10ไหมครับปลาก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น อันนี้แล้วแต่เรานะอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ next costume stop ก่อน ทีนี้คุณครูอยากให้ปลาเนี่ยเขาไม่วิ่งทางตรงเมื่อกี้เห็นไหมครับ จะวิ่งทางตรงตลอดเลย ทีนี้ครูอยากให้สุ่มตำแหน่งเรื่อยๆอยากจะปกติปลาธรรมชาติของปลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ายทางตรงอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องไปเลือกตรงนี้ครับเด็กๆ ไปที่ motion อีกรอบนึงครับ แล้วไปเลือกเลี้ยวขวาเอามาต่อจาก set rotation 15 degree degree แปลว่าองศา 15 องศา แต่ว่าคุณครูจะให้มันสุ่มโดยเอา operator มาเอา pick random มาใส่ที่เลข 15 ตรงนี้จากนั้นก็สุ่มตั้งแต่ 1 จนถึง 360 เลยนะครับ จนถึง 360 องศาเลยนะครับสุ่มเป็นวงกลมเลยเนี่ย 360 องศาก็คือวงกลม ทีนี้เนี่ยตำแหน่งของตัวปลาเห็นไหมครับ มันก็จะลอยไปตามตำแหน่งที่เขาอยากจะลอยไป โดยเขาสุ่มนะครับ โดยเขาสุ่มตำแหน่งนะครับ ก็จะลอยไปเรื่อยๆแบบนี้ ทีนี้เราใส่ next costume ไปแล้วก็จริง แต่ว่าตอนนี้ costume ของปลาเราเนี่ยมันมีแค่ action เดียวคุณครูย่อลงมาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปคลิกขวาตรงนี้ครับ duplicate duplicate เราได้ปลา action ตัวที่2แล้วตัว 1 ตัว 2 ทีนี้เราจะทำยังไงให้2 action เนี่ยมันแตกต่างกัน คุณครูก็ไปคลิกselect ลูกศรฝั่งซ้ายคลุมดำตรงนี้ทั้งปลาทั้งหมดเลย ทีนี้ครูเอาตัวนี้เนี่ยหดเข้าไปให้ปลาตัวนี้เล็กลง ทีนี้เด็กดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ กดเล่นดูนะ action 1 action 2 เห็นไหมครับ ปลาก็เหมือนลักษณะเหมือนแหวกว่ายแล้ว ปลาลักษณะเหมือนแหวกว่ายแล้ว ดูมีชีวิตชีวาเหมือนเมื่อกว่าเมื่อกี้นะครับโอเค ทีนี้ เราได้ตัวที่1แล้ว stop ก่อน ก็กลับมาที่โค้ดเหมือนเดิมเห็นไหมครับโค้ดของตัวปลาได้แล้วแบบนี้ ทีนี้ เราจะทำยังไงให้มันได้ปลาตัวที่ 2 เราก็ไปคลิกขวาตรงนี้นะครับ มีฟองอากาศมี fish เราก็คลิกขวาตรงคำว่า fish duplicate เป็นปลาตัวที่2ได้ปลามา 2 ตัวแล้ว แต่ทีนี้ปลาตัวที่2เนี่ยเราอยากให้เป็น รูปปลาตัวอื่น เราก็ไปกดอะไรลูก costume ไปกดที่คำว่า costume ทีนี้เราก็ลบ ลบออกไป หรือ เราไปเพิ่มตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ choose a costume ไปคลิกที่คำว่า choose a costume ข้างล่างตรงนี้ choose a costume ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมา ตรงนี้เนาะ choose a costume คลิกขึ้นมาครับนี่ choose a costume ทีนี้เราก็ไปเลือกที่ animal ไปเลือกที่ animal ดูนะ คลิกที่ animal มันก็จะมี action ของตัวละครมาให้เราเลยเราก็เลือกสมมุติเราจะเอาปลาตัวสีฟ้าสีน้ำเงินตัวนี้ fish B ตัวที่ 2 เป็น fish B เห็นไหมครับ จากที่แรกเป็นปลาการ์ตูนสีส้ม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตัวนี้เราไม่เอาละ เราก็ลบทิ้งไป เห็นไหมครับ ก็จะเหลือ fish B แล้ว ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ตอนนี้ถ้ากดเล่นปุ๊บปลา fish B มันก็จะ ไป action เดียวฮะ มันไม่เหมือนไม่มีชีวิตชีวา ดังนั้นเราก็ทำการคลิกขวาตรง fish B ตรงนี้ครับ duplicate ตรงนี้ duplicate มาแล้ว คลุมดำครับ เลือก select เหมือนเดิม คลุมดำทั้งตัวเลย ย่อให้เขาเล็กลงมา ย่อให้เขาเล็กลงมา หรือปรับองศาหน่อยนึง ให้มันเงยหน้านิดนึง โอเค ตรงนี้นะครับ ทีนี้ลองกดดู กด play ดู เห็นไหมครับ ปลาก็จะมีชีวิตชีวาเหมือนเขาว่ายนะกำลังว่ายอยู่ ก็จะเวียนไปเรื่อยๆ โดยการสุ่มตำแหน่ง เพราะเราสุ่มตั้งแต่ 1 ถึง 360 องศาเขาก็จะ ชนเมื่อไหร่ว่ายชนเมื่อไหร่เขาก็จะหันซ้ายหันขวากลับทันที เพราะเราตั้ง ทิศทางไว้แล้ว เห็นไหมครับแบบนี้นะครับ ทีนี้เราได้ตัวที่ 2 แล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากทำตัวที่ 3ทำยังไงคุณครูจะ ทำตัวอย่างให้ดูอีก1ตัว 1 ครั้งนะครับคลิกตรงนี้ครับ คลิกขวา duplicate ตัวนี้เป็นปลาตัวที่ 3 แล้ว ทีนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยน action โดยเลือกเป็นปลาตัวชนิดอื่น เราก็ choose a costume ก็ไปเลือกเลย choose a costume แล้วเราก็ไปเลือก animal ไปเลือก animal มา ไปเลือกปลาตัวที่ 3 สมมุติครูยอดเลือกเป็น fish D แล้วกัน Fish D ได้ปลาตัวที่ 3 แล้ว เห็นไหมครับทีนี้เราตัว 2 ตัวแรกตัวนี้ที่มันซ้ำกันเราก็ทำไมลูกลบทิ้งไปคลิกลบทิ้งไปก็จะเหลือปลาตัวนี้ ใช้หลักการเดิมครับ คลิกขวา duplicate ก่อน action 1 action 2 เราก็จะมาแก้ไขที่ action ที่ 2 ตัวนี้เราลองยืดให้เขาใหญ่ขึ้น ตัวนี้ใหญ่ขึ้น แล้วปรับองศา ให้หัวเขาลงนิดนึง ทีนี้ดูนะครับเห็นไหมครับ เขาก็จะแหวกว่ายตามตำแหน่งของเขาเดี๋ยวเขาก็ถึงที่เขาชนเขาก็จะอันนี้ไปเองนะครับ หรือว่าเราย้ายตำแหน่งให้เขาก่อนย้ายตำแหน่งก่อนค่อยกดเล่นก็ได้ครับย้ายตำแหน่งก่อน เสร็จแล้วค่อยกดเล่นเห็นไหมครับ โอเคทีนี้เราได้3ตัวแล้วนะครับเด็กๆก็ไปเพิ่มเป็นตัวที่4ตัวที่5นะครับเป็นตัวที่4ตัวที่5เพิ่มเข้ามา สมมุติเราอยากเพิ่มอีก เราก็ duplicate ตรงนี้อีก จากนั้นก็ไป choose costume ทีนี้ครูลองเปลี่ยนเป็นปลาตัวอื่นบ้างเป็นแมงกะพรุนไปเลือก Animal ก่อนเป็นแมงกะพรุนก็เลื่อนลงมาเป็นแมงกะพรุนเป็นปลาตัวนี้นะครับหรือว่าเป็น แมงกะพรุนตัวนี้แล้วแต่เรานะนี่เห็นไหมครับแมงกะพรุนหรือว่าปลาฉลาม ปลาฉลามก็มีก็เอาให้มันเป็นสัตว์น้ำนะลูกนะเนี่ยปลาฉลามปลาดาว อะไรพวกนี้ ปลาฉลามมีไหม ปลาฉลามนี่นะครับปลาฉลามนี่ปลาฉลาม1 2ตัวนี้ สามารถเพิ่มได้นะลูกนะ หรือเราจะเอาเป็นปู สมมติครูยอดเลือกเป็นปูตัวนี้ crab A crab B ตัวนี้ ได้ปูมาแล้วตรงนี้เราก็มาไหว้ตรงนี้ ตัวนี้เป็นปูเราก็ย่อลงมา เราก็ตัวนี้ไม่เอาเราก็ทำไมครับลบทิ้งไปก่อนให้เหลือแค่ปูตัวเดียวเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น action ของปู action ของปูแล้วทีนี้เราอยากได้ปู2ตัวเราก็ทำไมครับ duplicate ตัวนี้ duplicate จากนั้นเราก็ ปรับแต่งได้ครับปูตัวนี้เราอาจจะให้เขาทำไมขยับกล้าม ขยับกล้ามขึ้นลงอย่างนี้ไอตัวนี้ เอาเข้าไปอย่างนี้ เอียงกล้ามออกมาอย่างนี้เอียงกล้ามออกมาอย่างนี้ ตำแหน่งปรับตำแหน่งแบบนี้ นะครับทีนี้ลองกดเล่นดูสิครับ นี่ปูก็จะขยับกล้ามได้ไหม โอเคเด็กๆก็สามารถเพิ่ม นะครับ สัตว์น้ำที่เด็กๆชอบตัวต่อไปอาจจะเอาแมงกะพรุนหรือเอาเป็นปลาอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคทีนี้เราได้แล้วเรียบร้อยได้มา4ตัวมีฟองอากาศมีปลา3ตัวแล้วก็มีปูเด็กก็เพิ่มเอาสัก 4-5 ตัวนะลูกนะ ใช้เทคนิคเดิมทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายเห็นไหมกดเล่นไปนะครับฟองอากาศก็จะลอยขึ้นมามีปลาแหวกว่าย ทีนี้ เราจะเพิ่มเสียงดนตรีให้เขาหน่อยนะครับ เพิ่มเสียงดนตรีในเวลาที่กดเล่นปุ๊บมีเสียงบรรเลงเข้าไปกดที่ stage ครับถ้าเราจะใส่เสียงดนตรีพื้นหลังเราก็ไปที่ stage คลิกที่ stage จากนั้นก็ไปที่เมื่อธงเขียวถูกคลิกอันนี้ง่ายเลยนะครับเมื่อธงเขียวถูกคลิก จากนั้นเสียงดนตรีเราจะไปใส่ในพื้นหลังนะลูกนะเราจะไปใส่ใน stage นะเดี๋ยวต้องคลิกที่ stage ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ forever นะครับ forever จากนั้นก็ไปที่ sound นะครับถ้าเด็กๆฟังไม่ทันเด็กๆสามารถกด stop แล้วกดย้อนดูได้เรื่อยๆนะลูกนะ กด stop แล้วก็ย้อนดูเรื่อยๆคุณครูไปเลือกที่ sound แล้วไปเลือก start sound ตัวนี้เซฟ sound pop คุณครูไม่เอาเสียงนี้ครับมันเสียงสั้นไปเราก็ไปกดที่คำว่า sound เลือกที่ sound นะครับ เลือก sound เพื่อไปเปลี่ยนเสียงใหม่ก็ไป choose a sound นะครับอันนี้สามารถหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับถ้าใครทำเป็นก็ไปอัปโหลดได้เลย นะครับคุณครูเอาในโปรแกรมก่อนเนาะ ก็ไปเลือก choose a sound ก็ไปเลือกตรงนี้ครับ loop loop ก็คือ music ที่มันวน loop ก็ไปชี้ แบบนี้ เดี๋ยวก็เลือกเสียงเอานะลูกนะ สมมติครูยอดเอาเสียงที่หนึ่ง อย่างนี้ ถ้าเราต้องการจะ fade in เริ่มต้นให้เขาเบา fade out กด fade in fade out ก็คือเริ่มให้เสียงเบาหน่อย เป็น sound เสียงเบาๆแบบนี้ เราก็กดไปที่โค้ดเมื่อกี้เราเลือกไว้แล้วก็ไปเลือกที่เสียงตัวนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้เรามันเป็นเสียงป๊อปอยู่ เราก็มาเลือกเป็นเสียงตัวนี้ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ เราก็เลือกตรงนี้ ปึ๊บทีนี้เรากดเล่น ตอนนี้มันไม่ได้โค้ดที่เลือกที่ตัวละครไหนนะครับตอนนี้มันอยู่ที่โค้ดของพื้นหลังคุณครูไปใส่เสียงดนตรีที่ stage นะครับ ก็กดเล่น ก็จะมีเสียงดนตรีเห็นไหมครับมันอาจจะเบาหน่อย ถ้า อันนี้ก็คือ fade in fade out มันก็จะเสียงเบาคอไปนะครับ ถ้าปลามันอยู่ตำแหน่งที่มันเกือบชนกันเด็กๆก็สามารถปรับตำแหน่งได้ตรงนี้เนาะปรับตำแหน่งเห็นไหมครับ มันก็จะว่ายไปในตู้ปลา นะครับของเรา โอเคนะครับเวลาเด็กๆถ่ายวิดีโอส่งคุณครูก็ ถ่ายให้เห็นโค้ดก่อนตรงนี้นะครับอาจจะเป็นโค้ดฟองอากาศโค้ดปลาสักหนึ่งตัวแล้วก็ค่อยขยายหน้าจอจากนั้นก็ตั้งกล้องนะครับโทรศัพท์แล้วค่อยกดถ่าย กด record วิดีโอก่อนจากนั้นก็กด เล่น ถ่ายสัก 20 วินาทีนะลูกนะ 20 วินาทีให้มันเห็น การทำงานของโปรแกรมก่อนนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็หยุด stop stop การ record หยุดการบันทึกแล้วก็มา stop โปรแกรมด้วย นะครับ จากนั้นก็ ก่อนที่เราจะปิด เราก็ทำไมลูก ก่อนที่เราจะปิดโปรแกรมให้เด็กๆไปทำการบันทึกไว้ก่อนครับถ้าเราต้องการจะบันทึก อันนี้กรณีของครูยอดเนี่ยทำจากโปรแกรมมันจะถามหาที่เก็บให้ แต่ถ้ากรณีบันทึกจาก อินเทอร์เน็ตนะถ้าเราทำโปรแกรมผ่านออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังขออธิบาย คนที่ใช้โปรแกรมจากเครื่องนะครับไปที่ไฟล์ save to your computer save to your computer มันก็จะถามหาที่เก็บให้เรา ตรงนี้เราก็ไปเลือกที่ desktop ถ้าเรายังไม่มีโฟลเดอร์เราก็ตั้งชื่อตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเรามีโฟลเดอร์ที่เก็บงานอยู่แล้ว โฟลเดอร์ที่เก็บงานอยู่แล้ว เราก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นๆตอนนี้ครูยอดขอเซฟไว้ที่ desktop ก็ตั้งชื่อว่า ตู้ปลา สวยงาม ต่อด้วยห้อง ต่อด้วยห้อง ต่อด้วยเลขที่ใส่แค่เลขที่เนี่ยห้องกับเลขที่ครูยอดรู้แล้วว่า ปลาคนนั้นเนี่ยปลาเนี่ยเป็นของใคร นี่ครับเซฟตู้ปลาสวยงามใส่ห้องต่อด้วยเลขที่ ตรงนี้ก็กดเซฟไป มันก็จะเซฟให้เรา เนี่ยเรียบร้อยก็จะมีชื่อขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วพร้อมส่งแล้ว ทีนี้อธิบายกรณีที่ทำจากโปรแกรม ตัวนี้ตอนนี้ทำจากโปรแกรมตอนนี้มันยังไม่มีไฟล์คุณครูลองโหลดมาก่อน เมื่อกี้เราเซฟทีนี้เราโหลด สามารถโหลดได้นะเด็กเพื่อจะมาทำการแก้ไข เมื่อกี้ครูเซฟไว้ที่เดสก์ท็อป เซฟไว้ที่เดสก์ท็อปตรงนี้ ตู้ปลาสวยงาม 52 เลขที่ 99ครูก็กด Open ก็รอครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ ที่เราทำโปรแกรมในนั้นเมื่อกี้ นะครับ จากโปรแกรมในเครื่องมาเปิดในออนไลน์ก็เหมือนกันครับ เล่นได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ ทีนี้อธิบายวิธีการเซฟจาก โปรแกรมที่ออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้ลงเครื่องไว้เราทำออนไลน์เราก็เซฟได้เหมือนกันครับทีนี้ ว่า save to your computer ทีนี้นะมันก็จะเซฟให้เรา กดเซฟปุ๊บมันจะไม่ถามหาที่เก็บแล้วมันจะเซฟลงข้างล่างให้เราเลย ตรงนี้ นะครับ มันจะเซฟลงข้างล่างให้เราเลยตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะเซฟให้ตรงนี้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ยใครที่ยังไม่ได้บันทึกไว้ นะมันยังไม่มีชื่อเราก็ไปคลิกตรงนี้แสดงในโฟลเดอร์ แสดงในโฟลเดอร์ show in folder ภาษาอังกฤษคลิกเข้ามาปุ๊บตรงนี้ นะครับเด็กๆก็สามารถ ดูว่าเราไปเซฟไว้อยู่ที่ไหนนะครับ ของครูยอดเนี่ยเซฟที่ดาวน์โหลด ครูยอดก็สามารถคลิกตรงนี้คลิกเพื่อเปลี่ยนชื่อได้เห็นไหมครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นชื่อเราได้ จะได้ไม่งงนะครับ อันนี้คือกรณีเซฟจาก โปรแกรมออนไลน์นะครับ เราทำผ่านโปรแกรมออนไลน์ ซึ่งไม่ได้ลงในเครื่อง โอเคนะครับเมื่อได้ชิ้นงานเสร็จแล้วก็ทำการส่งได้เลย หรืออีกนิดนึงถ้าใครอยากเพิ่มชื่อครูยอดครับ ผมอยากใส่ชื่อที่พื้นหลังเลย ก็ไปกดที่ Stage ครับ แล้วก็ไปที่ Backdrop ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมี convert to vector convert to bitmap เราก็ convert to vector ตอนนี้เป็น bitmap อยู่ เราจะ convert to vector ไป จากนั้นเราก็ไปคลิกตัว T ตัวหนังสือครูยอดเลือกตัวนี้ มันตอนนี้เป็นสีม่วงครูยอดลองเอาเป็นสีเหลือง สีเหลืองเข้มๆแบบนี้ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง เปลี่ยนภาษา จากนั้นก็ พิมพ์อะไร เด็กชาย เด็กหญิง อะไรก็แล้วแต่นะ สมมุติตั้งชื่อเอาเอง เอาเอง เด็กก็ตั้งชื่อของเด็กๆนะ เลขที่ 99ป5/2แบบนี้ ทีนี้มันก็สามารถขยายได้ ขยายได้ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นชื่อตัวนี้ หรือจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้ ยกได้ ทีนี้ลองกดเล่นดู ลองกดเล่นดู แบบนี้ ทีนี้ก็จะมีชื่อมานะครับ เป็นงานของเราแล้ว ส่งมาปุ๊บครูยอดเห็น ตรวจสอบดูเนี่ย อ๋อ มันเป็นชื่อของนักเรียนคนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กรณีนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ทำตู้ปลาสวยงามนะครับ ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับ ใครยังทำไม่ได้ เด็กๆก็ย้อนดูคลิปได้เรื่อยๆนะลูกนะ สำหรับวันนี้ครูยอดเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ